เอาละครับผมก็มาอัปเดตค่าไฟของเดือนล่าสุดนะครับผมมีท่านผู้ชมขอมานะครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับผมซึ่งเดือนล่าสุดของผมนะครับ ก็ตามนี้เลย ไม่โฟกัสไม่โฟกัสไม่โฟกัสแป๊บนึงนะครับ2,168 บาทนั่นเองนะครับผม ไม่ทราบว่ามองเห็นกันหรือเปล่ากล้องไม่โฟกัสสักเท่าไหร่ ก็คือประมาณนี้นะครับผมหน่วยละ8 บาทนะครับ ก็คือโดนหอพักเขาบวกเข้าไปนั่นเองนะ ถ้าเกิดสมมติว่าคิดจากการไฟฟ้านะครับผมอยู่ที่ 1,355 บาทนะครับ หอบวกเข้าไปอีกประมาณ 800 กว่าบาทนะครับผมก็เลยเป็น 2,168 นั่นเองนะ ถามว่ามันประหยัดหรือเปล่าคือประหยัดมากเลยนะครับผม วันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็เปิดทั้งวันทั้งคืนเลย ตั้งแต่วันศุกร์ขึ้นมานะครับผมก็เปิดมาถึงตอนเช้า ก็ปิดประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงออกไปข้างนอกไปหาข้าวกินอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็กลับมาเปิดต่อยันเสาร์อาทิตย์ประมาณนี้จนถึงวันจันทร์ พอวันจันทร์อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเปิดประมาณ วันจันทร์ผมเลิกงานมาถึงก็ประมาณสัก2 ทุ่ม เปิดไปถึงประมาณสัก9 โมงเช้าประมาณนี้นะครับ2 ทุ่มประมาณ11 ชั่วโมงเลยนะครับผมเปิดแต่ละวันนะครับ คือเปิดแบบหนักมากเลยนะ หนักสุดๆเลยแหละ แต่วันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยครับผมไม่ได้ไปไหนนะ อยู่แต่ห้องอย่างเงี้ยค่าไฟก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแอร์เคลื่อนที่ 9000 BTU ตัวนี้นะครับผมตัวนี้บอกก่อนนะครับว่าสินค้าเป็นของจีนนะครับ ยี่ห้อก็ตามนี้เลยครับผม ข้างบนก็เป็นภาษาจีน ผมเปิดแบบคอมแอร์ไม่ตัดการทำงานเลยนะครับผมเปิดประมาณ 16 องศาอย่างนี้เลยเปิด ไม่เคยให้คอมแอร์ตัดการทำงาน เนื่องจากว่าผมไม่ชอบ ผมรับค่าไฟได้นะ ก็คือแอร์ตัวนี้มันประหยัดค่าไฟอยู่แล้ว 1 ชั่วโมงมันกินไฟอยู่ที่ 480 วัตต์นะครับผม 1,000 วัตต์เท่ากับ 1 หน่วย อย่างสมมุติว่าหอพักหน่วยละ 8 บาทอย่างนี้ใช่ไหมครับ 1 ชั่วโมงมันก็จะกินไฟ 400เอาเป็น 400 500 500 วัตต์ 500 วัตต์ก็ตกชั่วโมงละ 4 บาทประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคิดตามการไฟฟ้านะครับ ตีเป็นเลขกลมๆให้ ชั่วโมงละ2บาท50 ตังค์ การไฟฟ้ามันจะอยู่ประมาณ หน่วยละ 5 บาท เลขกลมๆเลยนะ อันนี้คือบวกให้สุดๆเลยครับสำหรับการไฟฟ้านะ หน่วยละ 5 บาท แต่ว่าถ้าเกิดใครมันจะมี rate ของเขาอะใช้จาก ไม่เกิน 50 หน่วย ไม่เกิน 100 หน่วย ไม่เกิน 400 หน่วยอะไรประมาณนี้มันมีของมันอยู่ แต่ผม จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันอัปเดตแบบยังไงแล้วนะ ก็คือสูงสุดก็ประมาณไม่เกิน 5 บาทนะครับผม ไม่ว่าจะใช้ประมาณสัก 500 หน่วยเงี้ยก็ไม่เกิน หน่วยละ 5 บาทประมาณนี้ แต่มีค่า FT นู่นนี่นั่นอีกด้วย เมื่อก่อนนี่มันจะถูกมากนะครับ ค่าไฟมันหน่วยละประมาณ 3 บาท 4 บาทประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้ขึ้นมาเยอะมากเลย ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับเดือนล่าสุด เราจะมองไม่เห็นเดือนกัน เดือนล่าสุด อ๋ออยู่ข้างบนนี่ วันที่ 30 เดือน 11 นะครับผม ที่ผมจ่ายค่าไฟไปนะ ค่าห้องค่าอะไร รวมแล้วของผมก็ 6,100 นะสำหรับค่าห้องนะ ค่าห้องผมมันอยู่ที่ 3,600 แล้วก็บวกค่าน้ำก็ไปอีก 252 แล้วก็บวกส่วนกลางไปอีก 80 แล้วก็บวกค่าไฟไปอีก 2,168 แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราลดค่าไฟได้นะหน่วยละถูกๆนะ แบบนี้จะดีมาก ถ้าเกิดใครที่ใช้เป็นบ้านของตัวเองประมาณนี้ค่าไฟยิ่งจะถูกนะสำหรับแอร์ตัวนี้ แอร์ตัวนี้มันมีข้อเสียอยู่ หนึ่งเลยครับผม ลมออกมาเบา 2 ไม่ถึง 9,000 BTU 3 น้ำยาแอร์ไม่ดี น้ำยาแอร์เป็นน้ำยา R290 ไหมหรืออะไรประมาณนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าน้ำยาแอร์ตัวนี้มันเป็นน้ำยาแอร์ที่ติดไฟนะครับผม ติดไฟหมายความว่ายังไงก็เหมือนกับแก๊สไอ้แก๊สอะแก๊สหุงต้มอะไรพวกเนี้ยที่มันติดไฟนะครับ เวลาแบบมันระเหยออกมาอย่างเงี้ย หรือมันมีรอยรั่วอย่างเงี้ยแล้วมันมีประกายไฟตรงนั้น มันก็จะเกิดการเผาไหม้ขึ้นมาก็ติดแก๊สอะติดไฟอะประมาณนี้นะ แต่ว่าน้ำยาแอร์ที่ดีก็คือ R410A นะครับผมเป็นน้ำยาแอร์ที่ไม่ติดไฟทำความเย็นได้เหมือนกัน ผมมีความคิดว่าจะไปเปลี่ยนน้ำยาแอร์อยู่ ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนให้หรือเปล่าประมาณนี้นะ ไปหาช่างแถวบ้านๆอย่างเงี้ย ให้เปลี่ยนให้ไม่รู้จะทำหรือเปล่า แต่ต้องไปลองดู แต่ว่าตอนนี้ก็ทนใช้แบบนี้ไปก่อน ถามว่ามันใช้ได้ไหม มันจะระเบิดไหม มันไม่ระเบิดนะครับผม เนื่องจากว่าแอร์ทั่วๆไปส่วนมากเมื่อก่อนนะ เขาก็ใช้น้ำยาแอร์ตัวนี้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆประมาณนี้ มันก็เลยมีน้ำยาแอร์ตัวหนึ่งที่ไม่ติดไฟอะไร แอร์ของผมเมื่อก่อนก็ใช้เหมือนกัน R410A นะครับ ตัวนั้นจัดว่า work เลยดี <coughs> เย็นเหมือนกันแล้วแต่ตอนนี้ จะต้อง เดือนหน้านะ ไม่แน่ใจว่าค่าไฟผมจะพุ่งหรือเปล่านะครับผม เนื่องจากว่า ผมทำกับข้าวแล้วก็เปิดเป็นแอร์บ้านด้วยนะ ผมมีแอร์2ตัวนะครับ ก็คือแอร์เคลื่อนที่1ตัวแล้วก็แอร์บ้านอยู่ตรงนู้นอีก1ตัวนะครับผม เป็นห้องเช่าที่มีแอร์ด้วย แต่ว่าส่วนมากก็อยู่ในมุ้งนอนอย่างเงี้ยก็ใช้แอร์ตัวนี้ครับ เนื่องจากว่ามันประหยัดค่าไฟนั่นเอง โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอัปเดตค่าไฟนะครับ เผื่อใคร ซื้อแอร์มาแล้วนะ อยากให้มันประหยัดค่าไฟนะครับหนึ่งแล้วครับผมจะต้องใช้กับมุ้งแอร์แล้วก็เปิดที่28 องศาประมาณนี้แล้วก็เปิดพัดลมช่วยนะครับคอมแอร์จะตัดการทำงานบ่อยมากถ้าเกิดใครเปิดประมาณ28 องศานะ คอมแอร์จะตัดประมาณ 5-8 นาทีประมาณนี้นะครับ ที่มันจะตัดทำงานไป 5-8 นาทีอย่างเงี้ยมันก็จะตัดการทำงานไปประมาณสัก 3 นาทีถึง 5 นาทีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จากความเย็นก็จะออกมาใหม่ ช่วงที่คอมแอร์ตัดการทำงานอย่างเงี้ยมีพัดลมช่วยหนึ่งตัวอย่างเงี้ย มันจะเป่าลมมาหาเราเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยร้อนนะครับ ก็จะนอนหลับได้สบาย แต่ว่าผมเป็นคนอ้วน ก็เลยชอบอะไรที่มันเย็นๆ ก็เลยจำเป็นต้องเปิดที่ 16 องศาตลอดไม่ให้คอมแอร์ตัดการทำงาน แต่ก็รับค่าไฟได้ครับผม ก็ใช้กับมุ้งแอร์ใช่ไหม แล้วก็ติดตั้งแอร์แบบนี้ เห็นช่องนี้ไหม อันนี้คือข้างหลังจะเป็นคอยล์เย็นนะครับผม คอยล์ร้อนจะตั้งอยู่ข้างนอก ตั้งอะไรวะเนี่ย <laughs> คอยล์ร้อนอยู่ข้างนอก คอยล์เย็นอยู่ข้างใน มือเข้าไปได้เห็นปะ กว้างๆเลยก็คือให้ลมในมุ้งอ่ะมันหมุนเวียน ลมในมุ้งอย่างเงี้ย ความเย็นในมุ้งมันจะดูดเข้าไปในช่องนี้ แล้วมันก็จะมาออกข้างหน้าเหมือนเดิม ถ้าเกิดเป็นคอยล์ร้อนใช่ไหม คอยล์ร้อนมันก็จะดูดอากาศจากข้างนอกแล้วก็ออกท่อไป ก็จะประมาณนี้ครับผม แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำแบบนี้แอร์จะไม่ค่อยเย็นแล้วก็จะกินไฟนิดนึงนะครับผม แนะนำว่าต้องตั้งแอร์แบบนี้นะ จะเอาเข้ามาครึ่งตัวหรือเป็นตัวก็ได้แต่ว่าคอยล์ร้อนต้องอยู่ข้างนอก คอยล์เย็นต้องอยู่ในมุ้งนะครับผม ลองมาทำตามดู แต่ว่าคลิปที่ผมสอนไปแล้วก็มีนะ วิธีติดตั้งแอร์อะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดใครใช้กับมุ้งแอร์นะเนี่ย ผม DIY ขึ้นมาเองครับผม <laughs> เท่กันเลยทีเดียวก็กี่ฟุตไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าก็กว้างอยู่เนี่ย กว้างๆอะไรทีเดียว นอนประมาณสัก2 คน 3 คน 4 คนก็ได้อยู่ แล้วแต่เราจะเลือกเอาว่าเราต้องการให้มันกว้างขนาดไหนนะครับผม ส่วนตัวก็ โอเคสำหรับแบบนี้ ข้างบนก็เป็นพลาสติกแลเบา ข้างๆก็พลาสติก อันนี้ก็เป็นผ้าที่แบบมันเหลือ ผ้าห่มพวกนี้ที่มันเหลือๆ ผมก็เลยเอามาใส่ครับผม ฝั่งนี้ก็ยังเป็นพลาสติกอยู่เลย พลาสติกบวกผ้า เอามาใส่ไว้เฉยๆแหละ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมวิธี ทำให้แอร์ประหยัดค่าไฟนะครับ ก็มาอัปเดตค่าไฟเดือนนี้ให้ฟัง แต่ว่าเดือนหน้าน่าจะหนักเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าผมเปิดแอร์บ้านหนักมากเลย ก็คืออยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เข้ามาอยู่ข้างในอย่างเงี้ยก็เปิดแต่แอร์บ้าน เลิกงานมาก็เปิดแต่แอร์บ้านอย่างเงี้ยค่าไฟต้องพุ่งแน่นอนเลยครับผม เดือนต่อไปนะ รวมค่าห้องแล้วน่าจะมีประมาณ 7,000 ขึ้นเลย อันนี้ก็ กี่วันเราไม่แน่ใจทำกับข้าวด้วยอะไรประมาณนี้แหละ มันกินไฟสุดๆเลยครับ กระทะไฟฟ้า ต้มน้ำร้อน แอร์ข้างนอกเงี้ย แอร์ข้างนอกอ่ะ1 ชั่วโมง มันกินไฟประมาณ1หน่วยครับผม 1,200 BTU นะครับสำหรับแอร์บ้านของผมนะตัวนั้นนะ ผมไปดูมาแล้วข้างๆมันเขียนไว้ ผมลองเปิดประมาณ1ชั่วโมง แล้วก็ลองไปจับมิเตอร์ไฟดูนะครับ มิเตอร์ที่มันหมุนติ้วติ้วติ้วอ่ะอยู่ข้างนอกอ่ะ1ชั่วโมงกินไฟ1หน่วย 1หน่วยก็เท่ากับชั่วโมงละ8บาท แต่แอร์ตัวเนี้ย1ชั่วโมงกินไฟประมาณ4หน่วย ไม่ใช่ดิ 0.4 หน่วย 0.4 หน่วยก็ ตีเป็น 5 หน่วยก็เท่ากับชั่วโมงละ 4 บาทสำหรับห่อที่เขาบวกไปนะแต่ถ้าเกิดการไฟฟ้าก็ 2.5 บาทอะไรประมาณนี้ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับผม โอเคครับก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดใครที่อยู่ในห้องแบบโล่งๆอย่างนี้นะครับแบบ อากาศข้างนอกถ่ายเทดีๆแอร์ตัวนี้จะเย็นมากเลยเนื่องจากว่าในห้องอ่ะมันจะไม่อบอ้าวนะจะทำให้ข้างนอกอ่ะมันจะ ลมจากข้างนอกเข้ามาแล้วก็มาออก ตรงคอยล์ร้อนอ่ะมันจะมาดูดแล้วก็ออกท่อไปอย่างเงี้ยมันจะหมุนเวียนตรงนี้นะครับจะทำให้แอร์มันเย็นขึ้นนะยิ่งอากาศข้างนอกเย็นเท่าไหร่แอร์ยิ่งทำความเย็นได้เย็น ยิ่งจะได้เย็นขึ้นอ่ะประมาณนี้พูดไม่ถูก <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับจะมาอัปเดต ค่าไฟให้ดูแต่ว่าพูดเรื่อยเปื่อยไปซะงั้น โอเคถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ